สวัสดีค่ะ พบกับช่องอยากรู้ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำชิ้นงานอยู่ด้านบนนี้ให้ดูนะคะ อ่า ไปดูนี่ค่ะ ชิ้นงานจริงอยู่ด้านบนนี้ ทีนี้เราจะทำคนละสีเพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายนะคะ Ribbon สีแดงเนี่ยค่ะ สองเส้นยาว ยี่สิบ นิ้ว Ribbon สีเหลืองยาว เอ่อ สี่เส้นยาว สิบ นิ้ว และ Ribbon สีเหลืองจะสั้นกว่าเพื่อนอีก ยาว เจ็ด นิ้ว สี่เส้นนะคะ เจ็ด นิ้ว สี่เส้น อันนี้ก็สี่เส้น นี่สองเส้น เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะคะ จับ จับ เส้นสั้นมานะคะ เส้นสั้นจะเอาไว้ด้านล่างนั่นเอง ปึ๊บ ทีนี้เอาเส้นยาวจะไว้ด้านบน เขาจะปลายเขาจะขึ้นแบบนี้ และเส้นสีแดงจะเอาสอดเข้า เป็นลายนอนแบบนี้นะคะ แล้วก็ควักแบบนี้ขึ้นมา อืม ต่อมาเส้นด้านล่างจะสั้นนะคะ แล้วก็ควบแบบนี้มา หรือจะเอาขนาดเท่ากันก็ได้ เพื่อจะได้ไม่งง อ่า แบบนี้ ก็ไม่ได้ยาวแตกต่างกันอะไรมาก แล้วก็เส้นยาวจะขึ้นด้านบน จะรอนะคะแบบนี้ อึบ ต่อมาเส้นสั้นและต่อไป ก็จะเป็นเส้นยาว ปึ๊บ แบบนี้ เหมือนไหมคะ ทำแต่เช้า ทำสายไม่ได้เสียงจะดัง อ่า ต่อมาก็จะเป็นเส้นสั้นแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นเส้นยาว ควักเลย ปิด ดึง สังเกตว่าด้านบนจะมีสี่ ด้านล่างจะมีสี่นะคะ นี่ เดี๋ยวขอตัดปลายนิดนึง ต่อมานะคะเราก็จะเอาเส้นสีแดง นะคะเชื่อมกัน แบบนี้ ล็อกล็อก ฮอกซ่า ไปบอกคนตัดหญ้าแหน่เพียงลูก ให้เพิ่นปิดให้แม่แม่แอนอัดคลิปวิดีโออยู่ครับว่าจั่งซี้ ยายนางละมั้ง แม่พี่อังอะนะ
มันเป็นยายนางอีกตัวผู้ข้าวบัว
อ่าอันนี้ก็จะมีสี่เส้นนะคะ ก็จะมีอยู่สี่เส้นนั่นเอง ก็จะทำแบบนี้ ไขว้ไป ไขว้ไป ไขว้ไปแบบนี้ เนี่ย แล้วก็ลอด ปึ๊บอย่างนี้นะคะ อืม นะทำแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะตัดเส้นด้านบนเลย ตัดทิ้งไปเลย เนี่ย ตรงนี้ก็ตัด หลังจากนั้นนะคะเราก็สอด นี่ไหมคะ เป็นแบบนี้แล้ว ทีนี้เราก็หามุมเลยค่ะ พับ เดี๋ยวเอามุมใหม่ พับแบบนี้นะคะ ปึ๊บ อ่า เราก็เชื่อมเลย สอดตามแนว ปึ๊บ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ ไปตกแต่งเลยกันเลยนะคะ ชิ้นงานจริงไปเลย โอเคค่ะ สำหรับ Ribbon ลายน่ารักน่ารักก็เสร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องอยากรู้ Channel ด้วยนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะนำผลงานและเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับ diy Ribbon มาฝากท่านผู้ชมต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ